ซ้ายช่วยแล้วนะคะ แต่ว่าบอลมันชิดตะข่ายไป
4-1 ค่ะ อมรเทพคราวนี้จากแดนหลังไม่พลาดค่ะ2-4 บอลแรกได้ค่ะ อมรเทพ คราวนี้เป็นคะแนนค่ะ
อนุชค่ะเสิร์ฟ
ไหลมาลูกนี้รองทันค่ะ อมรเทพสวนมาไปฉีกเป็นคะแนนค่ะคราวนี้ ขยับเหลือ2นะคะ7-9
โหมมาจากเส้น3เมตรเลยนะคะอมรเทพค่ะ แล้วก็ลงวีรายุ
บอลแรกสวยค่ะ อมรเทพโอ้โหคราวนี้นี่ไม่มีบล็อกเลยค่ะ
เกริกพงศ์3 เมตรให้กับอมรเทพค่ะคราวนี้ตีฉลับบล็อกออกไปค่ะ อังเดลุยเสิร์ฟ ออมจากข้างหลังมาตีค่ะอมรเทพ
คราวนี้เป็นคะแนนนะคะ เกริกพงษ์ค่ะเสิร์ฟ อมรเทพ คราวนี้ได้คะแนนค่ะ
เปรโตเสิร์ฟ
โอ้ขึ้นตีมาลูกนี้ค่ะจังหวะลูกของทางอมรเทพ มีตัวหลังรองอยู่นะคะทางเดมฟูด เป็นบาราโต้ค่ะดึงไม่อยู่ แรกพอได้ค่ะ อมรเทพตีฉลับบล็อกมา เราพยายามจะมารองบอลค่ะไม่ทัน จังหวะบอลมันฉลับบล็อกตกมา เนี่ยค่ะ เกริกพงษ์นี่พุ่งเข้ามาแล้วนะคะไม่ถึง ยุค่ะเสิร์ฟ บอลแรกได้ ให้อมรเทพคราวนี้เป็นคะแนนค่ะ บอลแรกพอได้ค่ะอมรเทพต้องเคาะมาแล้วเป็นดีค่ะลูกนี้ ถึง10 แต้มแล้วค่ะไดมอนด์ฟูด อมรเทพ โอ้บอลลอยสูงมากตอนนี้ ออกนะคะ <laughs> คือ บอลน่ะมันลอยขึ้นสูงมากค่ะ 10-12 ยังตามมาอยู่นะคะตอนนี้ โอ้แล้วสวนเร็วเลยค่ะอมรเทพมา จังหวะบอลมาทางหน้าตาข่ายพอดีค่ะ ไปดูค่ะ
บอลตั้งของอนุชนะคะเข้ามืออมรเทพพอดิบพอกิติคุณค่ะเสิร์ฟให้กับไดมอนด์ฟูด
โอ้ลอยมาตีสวยเลยค่ะอมรเทพ
โถมมาแต่ละทีนี่ดูเหมือนไม่มีเหนื่อยนะคะ3 เมตรของอมรเทพค่ะเนี่ยค่ะตีหลบบล็อกด้วยค่ะ
เอาค่ะพิษณุโลก อมรเทพต้องวางหยอด เราให้น้ำหนักดีค่ะลูกนี้ลงตรงกลางคอร์ดพอดี
ค่ะก็ยังยื้อเอาไว้ได้ค่ะ
15-16โอ้แล้ววันแรกไม่ดีค่ะไดมอนด์ฟูด จิรายุวางมาก่อนพิษณุโลก ให้มาที่อมรเทพตีฉลับบล็อกไปค่ะโอ้เอาค่ะคราวนี้เสมอกันแล้วนะคะ16 เท่า จิรายุอัดมาโอ้ยังรองได้ค่ะพิษณุโลก อมรเทพตีฉีกลูกนี้โอ้เอาค่ะแซงจนได้ค่ะพิษณุโลก19-18
แหมคราวนี้นี่ขึ้นนำบ้างแล้วค่ะ
ทีมสโมสรไดมอนด์ฟู้ดวีซีขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
อันเดอร์บอล 2 มานะคะ
ต้อง เบรกเกมเหมือนกันค่ะสำหรับทางไดมอนด์
เจรายุเสิร์ฟต่อ
บอลแรกได้ค่ะ อมรเทพกดฉลับบล็อกออกไปค่ะลูกนี้20 เท่าค่ะ
ปิดไม่อยู่จริงๆค่ะ บล็อกของกฤษดานะคะขึ้นคู่กับกิติคุณเนี่ยค่ะพอตีฉีกมาค่ะลูกหนักของอมรเทพ
อมรเทพจากแดนหลังลูกนี้ยังได้อยู่ค่ะ แต้มจากการตีฉลับบล็อกนะคะ นี่ค่ะ เสมอกัน27 เท่านะคะ อมรเทพอาจฉลับบล็อกโอ้เก็บทันค่ะ มาระบอลสองเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันค่ะเบียดจนเอาชนะไปได้ วางหยอดมายังรองทันค่ะ ชกข้ามมาก่อน อมรเทพโอ้แล้วคราวนี้ยัดใส่บล็อกออกไปเลยค่ะ
จิรายุเสิร์ฟต่อ
คราวนี้มันแรกได้นะคะโอ้แล้วเข้ามาตีสวยเลยค่ะอมรเทพ
ออมตัวมาจากด้านหลังนะคะ วิ่งเข้ามา เล่นไหลสั้นค่ะ ยังเก็บเอาไว้ได้ค่ะ โอกาสของอมรเทพบีหลัง แล้วก็ตีแล้วก็บล็อกเอาท์ออกไปค่ะ เสิร์ฟ
กดได้ห่างไปหน่อยค่ะ อมรเทพกดจากแดนหลัง เอาไม่อยู่ค่ะยุทธการ
โอ้พยายามจะรับแล้วนะคะยุทธการค่ะ แต่ว่าบอลมันแรงจริงค่ะดึงมือไว้ไม่อยู่ค่ะ
โอ้ได้ลุ้นค่ะเมื่อสักครู่ 18-16 แต่บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะพิษณุโลก โอ้แต่จังหวะนี้อมรเทพค่ะอัดฉลับบล็อกไป
เสิร์ฟให้กับไดมอนด์ฟูด
บอลแรกได้ค่ะ ให้อมรเทพ โอ้ บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะอมรเทพอัดมาโอ้แล้วเป็นบล็อกเอาค่ะลูกนี้ โอ้โหยังแซงได้อยู่ค่ะ 25-24 มาดูค่ะ
โอ้ติดเต็มมือค่ะติดมือกันตพัฒน์ลงมาเสิร์ฟ ต้องเคาะมาก่อนค่ะจิรายุ โอกาสของอมรเทพค่ะหยอดมาเหมือนกันค่ะ แม่ตีไม่ถนัดนะคะ ยังเอาตัวรอดมาได้ค่ะ เนี่ยค่ะดูจังหวะภาพช้าค่ะ คือบอลมัน ต่ำไปค่ะ โอ้ล้นข้ามไปค่ะปั๊มกันหน้าบอลหน้าตะข่ายค่ะ อมรเทพค่ะโอ้คราวนี้ หวดแล้วก็บล็อกเอาท์ค่ะ โอ้ดูแล้วยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจค่ะพิษณุโลก
โอ้โห7-3แล้วค่ะตอนนี้ ดูค่ะตีฉลับบล็อกออกไปนะคะ
ก็ไปฉลับบล็อกของเปโรโต้นะคะกฤษดาค่ะเสิร์ฟ ยกให้3 เมตรอมรเทพ
โอ้ลงค่ะลูกนี้
ค่ะ
มาดูอีกครั้งค่ะวางลึกมาด้านหลังนะคะ นำ8-6ค่ะ
บอลเร็ว
อมรเทพเข้ามาตีฉลับบล็อกไปค่ะ ก็ยังไม่ยอมให้หนีห่างง่ายๆค่ะพิษณุโลก11 เท่า
นะคะ ออมไปตีด้านหลังนะคะ ลูกตบของอมรเทพ